สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้ครับกลางวันนี้เรามาลุยกันต่อนะครับ ก็จะมีนะครับเป็นอ่าพระหุรมานนะครับ พระหุรมานวันนี้นะครับนะ เข้ามาอีกสี่องค์สุดท้ายนะครับ เข้ามากับอีกสี่องค์สุดท้าย แล้วก็จะมาเปิดนะครับนะ พระขุนแผนหนุมานครับยังเปิดไม่ครบพี่นะ พระขุนแผนหนุมานรุ่นแสนล้านนะครับอ่าที่อ่าที่ร่วมร่วมนะครับร่วมสมทบทุนนะครับ ซื้อรุ่นหนามนะครับแนวชายแดนนะครับนะหลวงปู่มหาศิลานะครับ พุทธาภิเษกนะครับ แล้วก็มีเกจิร่วมพุทธาภิเษกด้วยนะครับ แล้วก็มีพระหุรมานนะครับ มีมาสี่องค์นะครับ มีมาสี่องค์นะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดก่อนแล้วกันนะครับ พระหุรมานก่อนแล้วกันนะครับพี่นะ มีมาสี่องค์ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ มีมาสี่องค์นะครับนะ เหมือนเดิมครับนะ องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ องค์นี้ชุดนี้ได้มาแพงกว่านะพี่นะ แต่เอาเอาเท่าเดิมนะครับ ได้มาเพียงแค่สี่องค์นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เปิดออกมาครับพี่ เลข code number นะครับ หมายเลขหกสี่เก้าหนึ่งฮะ หกสี่เก้าหนึ่งนะครับ พระอุรมานนะครับ นี่ฮะหกสี่เก้าหนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ รับประกันการันตีพระแท้ครับ แน่นอนฮะ ต่อมาครับรายการที่สองนี่ครับ รายการที่สองนี่ครับนี่ฮะเลข code number นี่ครับนะหกหกสามศูนย์นะครับ หกหกสามศูนย์นะ ผมมีมาแค่เนื้อเดียวนะพี่นะ นี่ครับ หกหกสามศูนย์นะพี่นะ เพราะราคาตอนนี้ขยับนะครับ ขยับนะครับ ผมก็ไม่สามารถเอามาแบ่งปันให้พี่ๆได้นะครับเนาะเพราะราคากำลังแรงพี่นะครับ เนื้อทองแดงนี้ก็สี่ร้อยห้าร้อยแล้วพี่นะครับ นี่ฮะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการนี้รายการที่สองนะครับ สวยมากนะครับ ต่อมารายการถัดไปพี่ชายเป็นรายการที่สามฮะ รายการที่สามนะครับ ขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ รายการที่สามนะครับ ขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ รายการนี้นี่ครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนี่ครับ กับนะเลข code เบอร์หนึ่งเก้านะฮะหนึ่งเก้าสามห้าห้าครับ หนึ่งเก้าสามห้าห้าครับนะกำลังร้อนแรงพี่ชายกับพระหุรมานนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆพี่ชายรุ่นนี้นะครับนะรุ่นรุ่นสองนะฮะนี่ รุ่นต่อนะครับนะไม่รุ่นสองก็คือรุ่นต่อจากจากนี้ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะรุ่นนี้นะนี่ พระหุรมานนะครับ ต่อมาครับรายการที่สี่นี่ครับ มีมาแค่สี่องค์นะพี่นะใครไวได้นะครับ ใครไวใครจับจองทันได้ก่อนนะครับ ได้ก่อนเลยนะครับ รายการที่สี่ครับ นี่ฮะรายการที่สี่ครับ เลขคนเบอร์หกหกศูนย์สี่ครับ หกหกศูนย์สี่นี่ครับ รายการที่สี่นะฮะ นี่ครับสวยงามมากๆครับพี่นะสวยงาม นี่ฮะรายการที่สี่นะครับ ต่อมาจะมาการเปิดพระขุนแผนนะครับพระขุนแผนนะครับนะฮะนี่ร่วมสมทบทุนซื้อรถหนามนะครับนะรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นนะฮะร้อนแรงนะครับไม่แพ้กันพี่ นะครับนี่พระขุนแผนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูใบนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับนะกองทัพภาคที่สองนี่ครับนี่ ขุนแผนนะครับพลังศรัทธาจากแผ่นดินนะฮะอีสานร่วมปกป้องประชาธิปไตยนะครับรายได้สมทบทุนซื้อรถหนามนะครับเพื่อความมั่นคงในแนวชายแดนนะครับแม่ตาสถิตโดยหลวงปู่มหาศิลานะครับและก็พระอาจารย์สุยันหลวงปู่เวิร์นนะครับนะบอกเลยว่าอีกหนึ่งรุ่นนะสุดเลยนะครับสุดแน่นอนนะพี่ นี่ฮะ นี่ครับพิมพ์ไม่เยอะครับพิมพ์ไม่เยอะรุ่นนี้พิมพ์ไม่เยอะนะครับมีแค่สิบเนื้อเท่านั้นนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะพิมพ์ไม่เยอะนะครับนะ มาฮะรายการนี้ต่อเลยเป็นนับเป็นรายการที่ห้าเลยครับ นี่ฮะ รายการนี้นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูใบรายการสักครู่นะครับ รายการนี้เปิดขึ้นมาเป็นเนื้อว่านนะฮะเนื้อว่านสาวหลงร้อยแปดนะครับเลขค้นเบอร์นะครับนะสองเจ็ดหกนะฮะ สองเจ็ดหกนะครับรายการนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทพร้อมจะส่งครับพี่ชายสำหรับรายการที่ห้า ต่อมาครับรายการที่หกครับรายการถัดไปรายการที่หกนะ รายการที่หกครับโอ้โห รายการนี้สวยๆเลย รายการนี้รายการที่หกสวยๆครับกับรายการนี้นะฮะเป็นเนื้อ กันที่นะสักครู่นะครับ รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนี่ครับรายการที่หกเนื้อดำใบลานนี่ครับเลขคนเบอร์สองหกหนึ่งนะ องค์นี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะครับใครจะซื้อเป็นรุ่นเองนะครับแจ้งได้นะครับมีแค่สิบเนื้อนะพี่นะ ซื้อเป็นรุ่นเองแจ้งได้ครับรุ่นละสองร้อยบาทนะครับสิบรุ่นผมแถมให้สามฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่เจ็ดนะ รายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดเนี่ย รายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเลขโค้ดเบอร์ห้าศูนย์เจ็ดฮะ เลขโค้ดเบอร์ห้าศูนย์เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะฮะคู่ละสามร้อยนะพี่นะ คู่เพียงละคู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะเลือกได้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่แปดนะครับเมื่อกี้รายการที่เจ็ดรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อเทาผงธูปร้อยแปดวัดนะฮะนี่เนื้อเทาผงธูปร้อยแปดวัดครับรายการที่แปด คุกจีวรปู่มหาศิลาทุกองค์เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สี่หกฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สี่หกด้านหลังหนุมานคมๆพี่ นะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้านะครับเปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรนะครับ เนื้อว่านเกสรครับสวยๆเลยพี่ชายนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสามศูนย์ เนื้อว่านเกสรเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสามศูนย์นะครับสำหรับรายการที่เก้า นี่ฮะ รายการนี้เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะฮะนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะพี่นะรายการที่เก้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สิบฮะ รายการที่สิบเปิดขึ้นมาครับรายการนี้ถือว่าอีกหนึ่งรายการพิเศษนะครับ เด็ดๆนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้าครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีฮะ เนื้อแร่เหล็กน้ำพีครับพี่ชายสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนี่ฮะ เอาไปพี่ชายองค์นี้นะครับแร่เหล็กน้ำพีขอสองร้อยบาทนะครับแร่เหล็กน้ำพีผมขอที่สองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะฮะรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดฮะ รายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อชานหมากฮะ รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อชานหมากครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนะฮะ นี่ฮะ สวยๆเลยพี่ชายเลขคนเบอร์หนึ่งสองหนึ่งนะครับคมกิฟพี่ชายนะครับหนึ่งสองหนึ่งนะพี่นะ นะครับรายการนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับนะยกคู่สามร้อยพี่ชายนะครับยกคู่สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสองฮะ รายการที่สิบสองเปิดออกมาครับรายการนี้ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ อ๋อรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีฮะเลขของเบอร์หนึ่งเก้าเจ็ดนะครับเนื้อจินดามณีองค์นี้นะครับนะผมขอที่สองร้อย สี่สิบบาทนะครับสองร้อยสี่สิบบาทนะครับเนื้อจินดามณีพี่นะโอ้โหสวยจริงเนื้อจินดามณีนะครับคมกิฟพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปที่เป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเปิดขึ้นมาครับพี่ เนี่ย รายการที่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อว่านนะครับเป็นเนื้อว่านเขียวมรกต เลขค้นเบอร์สามแปดศูนย์นะครับเนื้อว่านเขียวมรกตเลขค้นเบอร์สามแปดศูนย์พี่ชายนะครับรายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบสามฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายเป็นรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สี่เปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีครับ เนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับเปิดแบ่งปันที่พี่นี่อยู่ที่องค์ละสองร้อยบาทเลขค้นเบอร์สี่เก้าแปดนะครับ เลขค้นเบอร์สี่เก้าแปดครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่สิบสี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อเทาผงธูปฮะ รายการนี้เปิดขึ้นมาครับรายการที่สิบห้าเป็นเนื้อเทาผงธูปฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่หกสองฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่หกสองครับเนื้อเทาผงธูปครับพี่นี่ฮะรายการนี้รับไปพี่ชายนะครับนะแบ่งปันให้พี่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทยกคู่สามร้อยครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่สิบห้าครับ ต่อมาครับนะฮะต่อมาอัปเดตต่อนะครับนะสำหรับรายการถัดไปก็จะเป็นรายการที่สิบหกนะครับนะต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับขอนำเสนอเป็นเนื้อนี่ฮะ รายการที่หกขอนำเสนอเป็นเนื้อ เนื้อแร่เหล็กน้ำพีครับนะ รายการที่สิบหกนะครับ นี่ฮะ เนื้อแร่เหล็กน้ำพีเลขคนเบอร์ห้าแปดหกครับ ห้าแปดหกนะพี่นะเอาไปพี่ชายนะครับสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะครับนี่ฮะ เนื้อเทาผงธูปเลขคนเบอร์แปดศูนย์สองนะครับ รายการนี้นะครับนะรับไปพี่ชายนี่ครับนี่ นี่ฮะ ราคารายการนี้นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับยกคู่นะครับ นะครับยกคู่นะครับได้นะครับนี่ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านเขียวมรกตนะฮะ เลขค้นเบอร์แปดสี่แปดครับหามเงินหามทองครับพี่นะฮะดูจีวรสวยๆพี่ชายเอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับจับคู่สามร้อยเท่านั้นพี่ชายเฮ้ยนะฮะ ต่อมารายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อว่านนะครับสบู่เลือดเลขค้นเบอร์หกสี่เจ็ดนะฮะ เลขค้นเบอร์หกสี่เจ็ดครับสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจับคู่สามร้อยบาทได้เลยครับพี่ชาย ต่อมาครับรายการสุดท้ายนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับรายการที่ยี่สิบน้องขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ โอ้โหรายการนี้นะครับเปิดออกมาเป็นเนื้อเทาผงธูปนะครับ เนื้อเทาผงธูปเลขโค้ดเบอร์นะครับหมายเลขแปดห้าเจ็ด แปดห้าเก้าฮะ แปดห้าเก้าครับพี่ชายนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่ยี่สิบนะครับสำหรับวันนี้ครับมีแบ่งปันให้พี่นะครับยี่สิบรายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกรับชมดูนะพี่นะ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ